รับเชิญจากท่านประธาน แล้วก็เราหลายหลายคนเนาะก็ได้คุยกับพระอาจารย์ไว้ ว่าวันนี้ เราจะมาแสดงความยินดีให้กับ นิสิตมงที่จบการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นทางมมรแล้วก็มจร ก็ ในนามของพระอาจารย์เองเนี่ย ก็รู้สึกดีใจตั้งแต่พวกเราได้เริ่ม โครงการ รวมถึงเรื่องของการ จัด ชมรมขึ้นมา หลายๆปีที่ผ่านมาก็ เรายังไม่มีกิจกรรมเท่าที่กิจกรรมของเราที่เห็น เด่นๆก็ปีที่แล้วปีนี้ก็อาจจะ มีภารกิจนะติดพันหลายอย่างก็เลย อาจจะไม่ได้ครบสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ถือว่าประสบการณ์ชีวิตของเราที่เราได้ร่วมกันก่อตั้งแล้วก็ได้ปฏิบัติงานมาโดยตลอดเนี่ย ชีวิต3ปีหรือว่า4ปีในมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้น ให้เราได้ก้าวสู่ ชีวิตขั้นต่อไป อย่างที่เราได้เห็นรุ่นพี่ที่ได้จบการศึกษาไปหลายๆท่าน ก็ ถือว่าหลายๆคนเนี่ยได้ก้าวไปอีกจุดหนึ่งของชีวิตที่จะต้องไป พิสูจน์ เรื่องของความสามารถตัวเอง เพราะฉะนั้น หลายๆท่าน ที่ กำลังจะจบในปีนี้ ก็คงคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสให้พวกเราได้เดินทาง ก้าวต่อไป การศึกษาเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดนิ่งว่าจะจบไปแล้วไม่สามารถที่จะได้เรียนรู้อะไร จบไปแล้ว มีโอกาสมีเวลาเราก็ยังสามารถที่จะได้ กลับ มาใช้ความรู้หรือว่าเพิ่มเติมความรู้ได้ ก็ถือว่า ในปีนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราเนี่ยจะได้มา พบปะกัน ก่อนที่ หลายๆท่านจะได้เดินทางออกจากรั้วของมหาวิทยาลัยต่อไป มีตัวอย่างเช่น ท่านพระสมชัยเนาะ พระสมชัยนี่ก็จบตั้งแต่ปีไหนละ
ปี53
53เนาะจบปี53ตอนนี้ก็ได้ไปทำ คุณประโยชน์ให้กับสังคมนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นสมเกียรติ เองก็ตามหรือว่า ท่านประธานเนาะเองก็ตาม การที่เราจบจากตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละทิ้งจากที่นี่ไปเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านมหา อะไรนะ มหากู้แล้วก็ มหากู้แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่อะไรนะ ผสมพงษ์เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ว่าไม่เคยทิ้งชมรมนิสิตม้งแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นให้มีกิจกรรมหลากหลาย ฉะนั้น ใน โอกาสนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ ประกาศความเป็นม้ง ในส่วนตัวของพระอาจารย์เองเนี่ยพระอาจารย์คิดว่า เราเรียนมหาวิทยาลัยก็เป็นเพียงแค่เรื่องทฤษฎีที่เราจะต้องเรียน แต่ว่าหลักการเรียนของหรือว่าการศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเรียนให้เก่งแล้วก็แค่นั้น แต่จุดประสงค์จริงๆก็คือเราจะต้องเรียนแล้วก็จะต้อง ได้ทำให้ดีที่สุดก็คือการ สละเวลาของตัวเองเพื่อให้สังคม บ้าง ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถ้าพวกเราไปพระอาจารย์ไม่รู้ว่ายังมีคำพูดนั้นอยู่หรือเปล่า แต่พระอาจารย์คิดว่าถ้าพวกเรา เข้าไปพวกเราอาจจะเห็นนะอาจจะเห็นที่ว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเขาไม่ได้ต้องการว่าคุณจะเก่งมากขนาดไหนถ้าคุณเก่งแล้วคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยก็ไม่มีใครต้องการ แต่มันอยู่ที่ว่า คุณเรียนไปแล้วคุณได้สละเวลาของตัวเองให้กับสังคมมากน้อยขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ให้นิสิตม้งของเราได้ตระหนักและคิดถึงว่า เราจะทำยังไงนอกจากเรื่องของตัวของเราเองเรื่องการเรียนเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ เราไม่ได้ทิ้ง แล้วเราก็ยังทำงานเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมม้งด้วย เพราะฉะนั้น อยากจะฝากพวกเราว่าไม่ว่าพวกเราจะจบไปแล้วนะครับมีงานทำหรือยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้พวกเราได้อย่าได้ลืมนะครับในชมรมในส่วนนี้แล้วก็ถ้าพวกเรามีโอกาสที่จะช่วยได้พวกเราก็ ช่วยครับช่วยกัน สิ่งที่พระอาจารย์มองเห็นก็คือยังมีสังคมม้งที่ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ เยอะ อย่างเช่นในสังคมม้งของเราที่ขาดมากก็คือเรื่องของความเห็นแก่ตัว นะครับคนที่มีเงินมีทองไปแล้วไม่ค่อยแลเหลียว ดูแลคนที่ไม่มีกิน บางสังคมก็เริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เราเรียนมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยไปปรับใช้กับคนเหล่านั้นได้ยังไง เมื่อเราจบการศึกษาจากที่นี่ไปแล้ว เราจะนำความรู้ไปปรับให้กับคนเหล่านั้นได้เห็นถึงการสละเวลาของตัวเองได้ยังไง พระอาจารย์อย่างพวกเราไปหลายๆที่หรือพระอาจารย์ปีที่ผ่านมาพระอาจารย์ไปวันเด็กที่องค์กอย มันทุรกันดารมากนะพระอาจารย์ก็คุยกับ พระสมชายก็เหมือนกัน ก็ทางไปทางนู้นมันลำบาก เราเหนื่อยกาย เราเหนื่อยกายแต่เราก็ได้ความสุขทางใจ แต่ในหมู่บ้านหลายมงหลายๆที่พระอาจารย์เชื่อเลยว่ายังมีคนที่ยากจนจริงๆบ้านก็ อาจจะ พังแหละไม่พังแหละ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เราเป็นต้นหนึ่งที่จะช่วยได้ไหม ในการที่จะต้อง ไปหาทรัพยากรในการไปช่วยเหลือเขา เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตเขา พวกเราจะสร้างบ้านเสร็จแล้วก็อาจจะมีป้ายเขียนติดไว้เป็นชื่อของเราเป็นที่ระลึกไม่ใช่ว่าเป็นอวดโชว์ใครก็ตามแต่เราบอกว่า สร้างบริจาคโดยชมรมนิสิตม้ง ทีนี้สังคมก็เห็นว่าเอ๊ะพระเหล่านี้มาจากไหน ไม่ใช่เฉพาะทำที่บ้านพระอาจารย์หรือบ้านใครก็ตามแต่ทุกๆหมู่บ้านเนี่ยพระอาจารย์เชื่อเลยว่ามันจะมีคนรวย รวยก็บ้านก็หลายล้านอย่างนี้นะแต่บ้านที่ยากจนจริงๆก็มี เราก็เข้าไปก่อนคนที่ยากจนจริงๆ เข้าไปสำรวจอะไร เราจะไปช่วยกันสร้างก็ได้ แต่วิธีการหมายความว่าเราอาจจะหาปัจจัยส่วนหนึ่งไปให้เขาได้เตรียมทรัพยากรให้เราเสร็จแล้ว เราก็อาจจะเอาสลากนะ เอาสลากแล้วเอาช่างไปด้วยแล้วก็ไปช่วยเขาทำอย่างเงี้ยเป็นการตอบแทนคืนให้กับม้ง เขาจะได้ ไม่เห็นว่าเรามาบวชก็แค่มาบวชแค่นั้นพอเราจบปริญญาตรีเราก็สึกไปก็แค่นั้นแต่เขายังเห็นว่าในขณะที่เราให้โยมได้เห็นด้วยว่าในขณะที่เราเป็นนิสิตม้งเรามาอาศัยผ้าเหลืองอยู่เนี่ยเรายังตอบแทนคุณให้กับพระพุทธศาสนา นี่เป็นประเด็นที่อาจารย์คิดว่า มอบหมายให้กับเราได้คิดที่จะทำนอกจากเรื่องของกิจกรรมที่เราทำประจำทุกปีคือแจกผ้าห่ม แต่ผ้าห่มเนี่ย เราก็แจกตามที่เราไปได้แต่เนื่องจากว่าผ้าห่มเนี่ยก็แจก1ปีใช่ไหมครับพอผ่านไปอีกปีหนึ่งมันก็เก่าแล้วเราก็แจกไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนุนทำไปแต่กิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่ได้ ไม่ลืมเลยก็คือกิจกรรมหนึ่งที่ทำยังไงให้เขาได้มีอะไรที่ถาวร หนึ่งถ้าเขามีบ้านที่ถาวรอยู่สองก็คือการไปสอนให้พี่น้องม้งของเราได้เห็นถึงการเสียสละ นะครับในจุดตรงจุดนี้เพราะฉะนั้น ในส่วนตัวของพระอาจารย์เองเนี่ยก็คิดว่าถ้าพวกเรานิสิตม้งเราเป็น new generation เป็น คนรุ่นใหม่ถ้าเราคิดที่จะทำ เราคิดที่จะช่วยนะครับ มันก็จะทำให้ generation ถัดไปเนี่ยไม่ generation ถัดไปเนี่ยก็จะได้เห็นคุณค่าของความเสียสละ นะครับ เพราะฉะนั้น ที่พระอาจารย์พูดในส่วนนี้เนี่ยพระอาจารย์ก็มองจากในหมู่บ้านที่พระอาจารย์เห็น แล้วก็ไล่ถาม เราอย่าให้เรื่องของวัตถุนิยมต้องเข้าไปครอบงำความเป็นม้งของเราถ้าถึงวันนั้นเราจะรู้สึกว่าญาติพี่น้องจะแย่งกัน จะเริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเงินแค่100 บาท 1,000 บาท เพราะยืมเงินแล้วไม่ให้ เพราะยืมเงินแล้วไม่คืน มันจะมีปัญหาแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเรา ควรที่จะทำยังไงให้เขาได้เล็งเห็นผู้เดียวกัน พระอาจารย์ไป บริจาคของเนี่ย ได้ไปขอความช่วยเหลือจาก โยนคนในหมู่บ้านนั่นแหละบอกว่าให้ช่วยไปใส่ของให้หน่อยแล้วเราก็จะให้ปัจจัยให้เขานะ เราก็บอกว่าเรามาที่นี่เนี่ยเราเอาของมาให้นะ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะ ให้ งบประมาณเราก็อยู่ในเขตจำกัดเพราะเราก็ไม่ได้ร่ำรวยมาจากที่ไหน เพราะฉะนั้นเราจะให้เงินขนาดนี้ไปให้หน่อย ก็ปรากฏว่ารับปากพอถึงวันที่ไป เอาของจริงๆก็ไม่ไป ให้เหตุผลว่าเงินมันน้อยเกินไป เราก็เลยมองว่า เราอย่างคนอย่างเงี้ยเราไม่ได้โทษเขาว่า เขาเห็นแก่ตัวนะ แต่มันคงจะโทษกันที่ว่าเรื่องของความเสียสละมันไปไม่ถึงมากกว่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เราในฐานะมีท่านหลายท่านเนาะมีที่จบการศึกษาไปเนี่ยอยากจะฝากพวกเราไปว่า พวกเราจะ ไปทำยังไงให้ สังคมของเราน่าอยู่ แล้วพอเราไปอยู่สังคมแบบนั้นเรากลับมาเราก็อย่าลืมเราไม่ควรที่จะลืมว่าเราจะ ต้องใช้ชีวิตยังไง เพื่อที่จะให้ไม่ใช่เฉพาะเพื่อเราแต่เพื่อให้สังคม เนาะก็ฝากพวกเราที่จบการศึกษาทุกท่านแล้วก็ต้องขอ แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ มีปัญหาอะไรก็ใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าในการดำรงชีวิต ตั้งสติเอาไว้อย่าตีโพยตีพาย นะครับถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับก็นั่งเงียบๆนิ่งๆเอาไว้แล้วทุกอย่างก็จะไปได้ดี นะครับเราก็คิดว่า4 ปีที่เราได้ทุ่มเทในมหาวิทยาลัย คงจะสอนอะไรให้เราได้ตั้งเยอะ ดังนั้น ควรที่จะนำความรู้เหล่านั้นมา ปรับให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง แค่นั้นไม่พอก็ขอให้ส่งไอ้ความรู้เหล่านี้เนี่ยเอาไปปรับใช้กับสังคมของเราให้น่าอยู่ นะครับทำเราก็ไม่ใช่ทำว่าเพื่อตัวเราอีกคนเดียวแต่ทำเพื่อคนอื่นบ้าง นะครับชีวิตเราจะได้มีความหมายนะครับจะได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่เราได้มาเรียนเพราะฉะนั้นก็ขอโอกาส นะครับเปิด การประชุมสัมมนาเสวนาด้วยนะครับ เรื่องของ วิถีชีวิต ความเป็นพระแล้วก็การพัฒนา นะครับ ในตรงจุดนี้และทางนี้ก็ขอยินดีขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้จบการศึกษาณโอกาสนี้นะครับส่วนพระอาจารย์เองยังเนื่องจากว่าท่านติดต่อพระอาจารย์ช้าไปหน่อย เพราะพระอาจารย์มีสอนอยู่พระอาจารย์ก็เลยไม่ได้มาสัมมนาก็คงจะให้ รุ่นน้องพระอาจารย์ ได้มากล่าวถึงอะไรนะบทบาทบัณฑิตม้งกับการพัฒนาสังคม ท่านนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ ที่ดีมาก ผมเห็นงานท่านหลายๆอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ท่านฝากให้ผมไปอ่าน ท่านก็ได้ลงตีพิมพ์เงินรวมถึงบทสัมภาษณ์ นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้มานำความรู้ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ สังคมม้งโดยตรงแต่ว่า ฟังท่านพระสอนชัย พูดว่า ท่านมีแนวคิดยังไง ทำไมท่านยังไม่สึก แล้วท่านยังทำงานอย่างนี้เพื่อสังคมแล้วท่านได้อะไรจากตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเป็นการแนะนำให้กับ สมเกียรติโดยเฉพาะสมเกียรติก็อาจจะใกล้สึกละอะไรเงี้ย น่าจะว่าสึกออกไปแล้วก็ เรื่องของการจุนเจือครอบครัวอย่างเดียวเนี่ยสมเกียรติจะคิดวางแผนใหม่นะครับ อาจจะจุนเจือทั้งหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ลองฟังแนวคิดจากท่านได้ประสบการณ์เยอะครับก็ในการนี้ก็ต้องขอ มอบไม้นี้ให้กับท่าน ในการที่จะได้คุยพูดคุยถือว่าเป็นการพูดคุยกันครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เปิดเวทีใหญ่ คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้เนาะสำหรับผมเองก็ขอจบ เพียงแค่นี้ขอเปิด เวทีเสวนาแค่นี้ครับ